สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินเมนูง่ายๆนะคะ ไวๆนะคะไวๆตำลึงถั่วนะคะไม่มีหมูนะคะเราจะไม่ใส่หมูนะคะเราก็จะเอาไวๆนี่บีบแบบนี้ก็ นี่ลงไปกินง่ายๆนะคะวันนี้เมนูง่ายๆของเรานะกินวันนี้เมนูง่ายๆนะคะให้น้ำเดือดก่อนจ้าแล้วเราก็ใส่ลงไปจ้า วันนี้เมนูไม่มีอะไรมากนะคะเราใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้วรักวันนี้เรา ไวๆตำลึงกับถั่วผักยาว แบบอร่อยไม่อร่อยก็กินได้ไม่มีเนื้อหมูวันนี้ไม่กินเนื้อหมูเราจะกินแต่ผักค่ะ นี่นะ เราจะเทลงไปเลยนะ ให้เขาเดือดนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะเทลงไปให้น้ำร้อนๆนะคะร้อนๆชวนกินชวนกินเทได้แล้วมั้งนะได้ก็เทไปเลยจ้าเดี๋ยวเราใส่ผักที่รังนะคะใส่ผักที่รังจ้า วันนี้เราก็กินแบบง่ายๆสบายสบายจิตใจของเรานะคะเราไม่ได้ออกข้างนอกไม่ได้ไปซื้ออะไรเราก็กินไวๆถั่วผักยาวอาหารหลักนะคะไม่ได้กินอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็มาทำตรงนี้นะคะนี่ให้เส้นแบบนี้นะคะ ให้เขานุ่มๆนะคะใส่ผักลงไปแล้วก็มีถั่วผักยาวกับใบตำลึงนะคะที่บ้าน ก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ กินง่ายๆเนี่ยมีผักอย่างเดียวไม่เอาหมูค่ะ วันนี้เราไม่ทานหมู เราทานแบบง่ายๆนี่ค่ะเห็นไหมมีผักกับวิตามินเต็มที่แล้วนะ นี่ค่ะเห็นไหมแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว น่ากินไหมล่ะ ถั่วเนี่ยมันจะสุกเร็วนะคะ ถั่วสุกเร็วเราขอปิดแก๊สนะคะ แก๊สค่ะนี่นะคะมันดังแป๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็คนคนคนคั่วคั่วก็หาจานมาใส่มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะไม่มีอะไรมากถ้าอยากจะกินอะไรเราก็ทำไปทำไปเดี๋ยวหาจานช้อนก่อนนะคะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราจะเอาหม้อนี้ลงก่อนนะคะเพราะเราจะ ตั้งตรงนี้นะคะโอ้ยตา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 ยนะคะขอโทษด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเราเอาที่ นี้นะคะลงตรงนี้เลยลงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนจานใหม่นะคะ นี่ร้อนมากนะคะกำลังร้อนๆนะคะกินกำลังร้อนๆนี่นะคะมันจะอร่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวเราเรียงจานให้ดีก่อนนะจ๊ะนี่ค่ะ นี่กินของง่ายๆหน่อยนะไม่ต้องเปลืองงบนะคะ นี่แล้วก็ตักไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ตักเข้าไปนะเส้นเขาจะนุ่มนะไวๆนะคะ ไวๆแล้วเราก็ใส่เครื่องพริกป่นอะไรพวกนี้ใส่ไป นะคะมันก็อร่อยได้แล้วนะคะ มีอันนี้ไม่มีหมูเนี่ยไม่มีหมูนะคะเพราะว่าเราไม่เอา เนื้อหมูนะคะ เราไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะถ้า เขาว่าเครื่องปรุงเขาลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เลยไม่ต้องปรุงอะไรให้มันมากนะคะ นี่ค่ะไม่ชัด นะคะอ๋อไฟก็ไม่เปิดด้วยนะไม่ได้เปิดไฟมันก็เลยไม่มีแสงสว่างเนี่ยเปิดไฟแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็เปิดไฟนะ นี่นะคะแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ นี่เห็นไหมแค่นี้ก็ได้น่ากินแล้วค่ะนี่นะคะอร่อยไหมจ๊ะ นี่ค่ะแค่นี้แหละค่ะเราก็ได้ไวๆนะคะ ถั่วผักยาวตำลึงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอุ้ยลื่นจ้ะลื่นจ้ะอร่อยไม่อร่อยมันก็หูร้อนขนาดนี้นะคะ ร้อนๆอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บถึงใจของเราไปเลยนะจ๊ะมันอร่อยมากๆนะคะอร่อยอร่อยกินกับข้าวก็ได้นะคะเอาข้าวคดมานะคะที่กินกับไวๆเนี่ยแหละอร่อยไปเลยนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ